เคยสังเกตไหมครับว่าบางคนอายุเยอะแต่ทำไมหน้ายังดูอ่อนเยาว์แต่ขณะเดียวกันบางคนเนี่ยอายุไม่เยอะแต่ปรากฏว่าหน้าไปแล้ว ถามว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรจะให้ดูนะฮะทราบหรือไม่ว่าทั้งหมดนี้ที่จะพูดถึงเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับเชือกผูกรองเท้าเดี๋ยวลองตามกันดูต่อไปนะครับว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยใครหน้าแก่หน้าเด็กเนี่ยเกี่ยวยังไงกับเชือกผูกรองเท้านะครับลองดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตาม Beauty Talk Channel by หมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังและอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยครับปกตินะฮะใครที่เรียนทางสายวิทย์มาน่าจะทราบอยู่นะครับว่าเซลล์ของเราเนี่ยเริ่มต้นจะแบ่งจาก1เซลล์กลายเป็น2เซลล์กลายเป็น4เซลล์กลายเป็น8เซลล์เรื่อยๆการที่แบ่งตัวเหล่านี้นะฮะมันจะพยายาม Copy ตัวเองออกไปแต่ทุกครั้งที่มีการแบ่งตัวเนี่ยมันจะมีบางส่วนมัน Copy ได้ไม่ 100% ที่มันไม่สามารถ Copy ได้ 100% เนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือว่าเดี๋ยวจะเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับปกติร่างกายของคนเราในเซลล์เนี่ยจะมีโครโมโซมโครโมโซมเนี่ยจะเป็นเส้นยาวแบบนี้ซึ่งตรงปลายโครโมโซมเนี่ยเขาจะเรียกว่าเทโลเมียร์ เทโลเมียร์เนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับตัวหุ้มเชือกผูกรองเท้าตรงส่วนปลายนี้เนื่องจากว่าการที่มันหุ้มเนี่ยเขาหุ้มเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้เส้นโครโมโซมมันแตกก็คือเหมือนไม่ให้ไอ้เชือกรองเท้ามันแตกออกมาดังนั้นเนี่ยการที่มันหุ้มเอาไว้ก็คือทำให้เส้นเชือกผูกรองเท้าทั้งหมดเนี่ยคงอยู่สภาพได้ดีแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าเวลาที่เราเกิดการแบ่งตัวของเซลล์เนี่ยปรากฏว่าเขาพบว่าไอ้ตัวส่วนปลายของโครโมโซมเนี่ยที่เราเรียกว่าเทโลเมียร์เนี่ยในเซลล์รุ่นถัดๆไปเนี่ยมันจะหดสั้นลงสั้นลงสั้นลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงระดับหนึ่งมันไม่สามารถที่จะห่อหุ้มไอ้ตัวปลายโครโมโซมทั้งหมดได้โครโมโซมนั้นก็จะยุ่ยแล้วก็แตกสลายแบบเดียวกันกับเชือกผูกรองเท้าถ้าเกิดขาดไอ้ตัวหุ้มปลายมันก็จะเป็นลุ่ยๆออกมาดังนั้นมันก็จะไม่สามารถจะเป็นเชือกผูกรองเท้าแบบนี้ได้อันนี้คือหลักการให้เข้าใจง่ายๆนะครับดังนั้นเทโลเมียร์หน้าที่ก็คือว่าช่วยให้โครโมโซมเรา stable หรือว่าคงตัวคงสภาพได้ดีดังนั้นเนี่ยเวลาที่มันมีการแบ่งตัวออกไปเขาพบว่าปลายโครโมโซมหรือเทโลเมียร์เนี่ยมันจะหดสั้นหดสั้นหดสั้นลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดมันก็ไม่สามารถจะคงสภาพได้ร่างกายของสิ่งมีชีวิตอันนั้นก็จะตายดังนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาว่าโครโมโซมหดสั้นคือตรงปลายโครโมโซมหรือที่เรียกว่าเทโลเมียร์หดสั้นเร็วคนคนนั้นก็จะพบว่าแก่เร็วเวลาแก่เร็วที่ว่าเนี่ยบางทีไม่ได้ออกแค่ทางหน้าตารูปร่างนะครับหรือผิวพรรณเท่านั้นมันจะมาด้วยเรื่องของโรคภัยด้วยครับเช่นโรคหัวใจโรคเส้นเลือดอุดตันโรคสมองเสื่อมโรคไตโรคมะเร็งและโรคอื่นๆที่เกิดจากการเสื่อมโทรมของร่างกายอีกมากมายทั้งหมดเกี่ยวข้องกันกับเทโลเมียร์สัมพันธ์กันดังนั้นใครที่เทโลเมียร์หดสั้นเร็วคนคนนั้นแก่เร็วผิวเหี่ยวเร็วร่างกายดูเสื่อมโทรมเร็วและอวัยวะต่างๆรวมทั้งโรคภัยต่างๆจะมาได้รวดเร็วแต่ถ้าเกิดใคร โครโมโซมตรงส่วนปลายที่เรียกว่าเทโลเมียร์นั้นหดสั้นช้า คนคนนั้นก็จะถึงแม้อายุเยอะเขาก็ยังแข็งแรงหน้าตาผิวพรรณก็ยังดูอ่อนเยาว์กว่าคนอื่นๆโดยทั่วไป ตอนนี้นะฮะนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามันจะมีแมงกะพรุนสายพันธุ์หนึ่งปรากฏว่าไม่มีวันตายฮะเป็นอมตะ แล้วเขาไปพบดูเซลล์ของเขาอะคือปรากฏว่าพอเทโลเมียร์หดสั้นหดสั้นลงปุ๊บถึงระดับหนึ่งจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า telomerase เอนไซม์เข้ามาทำให้เกิดการยืดยาวของตัวเทโลเมียร์ได้มากขึ้นอีก ดังนั้นตัวของแมงกะพรุนพันธุ์นี้จะไม่มีวันตายนะครับ มันก็จะกลายเป็นอ่อนเยาว์พอแก่ๆปุ๊บก็กลับมากลายเป็นอ่อนเยาว์อีก แก่ๆปุ๊บก็กลับมาเป็นอ่อนเยาว์อีก ด้วยตัวเอนไซม์ที่เรียกว่าเทโลเมอเรส ดังนั้นเอนไซม์เทโลเมอเรสเนี่ยเขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นน้ำพุแห่งความอ่อนเยาว์ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้ตัวเทโลเมอเรสเอนไซม์เนี่ยหรือเอนไซม์ที่เรียกว่าเทโลเมอเรสเนี่ยออกมาได้เยอะในร่างกายเรา คนคนนั้นก็จะอ่อนวัยกว่าคนอื่นๆ เอ๊ะ คนก็อยากจะรู้นะว่าแล้วเราจะกระตุ้นเทโลเมอเรสอย่างไรด้วยวิธีไหนเพื่อให้เราคงสภาพอ่อนเยาว์ดังนั้นเราขอพูดถึงเรื่องของปัจจัยก่อน บางคนเนี่ยพบว่าการที่เราเกิดการหดสั้นลงเร็วของตัวเทโลเมียร์นั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับยกตัวอย่างเช่นบางปัจจัยนะ เช่นอันที่ 1 ความเครียด มีการศึกษานะครับว่ามีแม่ที่เลี้ยงลูก 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นเด็กปกติ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกลูกที่มีความผิดปกติแบบเรื้อรัง เช่นเป็นโรคที่เจ็บป่วยเรื้อรังต้องอาศัยการใส่ใจดูแลไปหาหมอต่างๆนานา ปรากฏว่าเขาว่าเทโลเมียร์เริ่มต้นสตาร์ทที่เท่าๆกันนะครับแต่ปรากฏว่าพอผ่านไปหลายปี แม่กลุ่มที่ 2 ที่เลี้ยงลูกที่มีปัญหา ปรากฏว่าเทโลเมียร์หดสั้นลงเร็วมาก ดังนั้นถ้าเกิดใครเครียดอยู่เนี่ยก็ต้องระวังนะครับจะทำให้แก่เร็วนะครับ อื่นๆ เช่น เขาพบว่าคนที่ทำงานนั่งโต๊ะไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวนะครับ ก็อาจจะทำให้เทโลเมียร์หดสั้นเร็ว ปัจจัยอื่นอย่างเช่นอันที่ 3 คนที่กินอาหารบางประเภท เช่น กินแป้งเยอะ กินน้ำตาลเยอะนะฮะอย่างที่หมอกินเนี่ยนะครับ หรือว่ากินไอศครีม กินเค้กนะครับ กินฟาสต์ฟู้ด พบว่าคนกลุ่มนี้เทโลเมียร์จะหดสั้นลงเร็วครับ อันที่4นะครับก็คือเรื่องของมลภาวะเป็นพิษ เช่น คนที่ทำงานในโรงอุตสาหกรรมที่มีมลภาวะไม่ดีนะครับ เช่นอาจจะมีควัน อาจจะมีเศษละอองของพวกสารปนเปื้อนต่างๆ กลุ่มคนเหล่านี้เทโลเมียร์หดสั้นลงเร็วครับ อันที่5นะครับคนที่นอนดึกหรือนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ คนกลุ่มนี้ก็พบว่าเทโลเมียร์หดสั้นลงเร็ว ทีนี้เราก็คงอยากจะมาดูแล้วครับว่า แล้วทำอย่างไรถึงจะกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมอเรสเพื่อให้เราคงสภาพอ่อนเยาว์นะครับ ก็พบว่าทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือต้องไม่เครียด พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การทำงานถ้าบางคนทำงานนั่งโต๊ะ ก็ต้องลุกออก activity บ้าง เพื่อให้ได้มีการเคลื่อนไหวของร่างกาย ก็จะลดปัจจัยตรงนั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ พบว่าอาหารเสริมหรือวิตามินบางอย่าง กระตุ้นให้เทโลเมียร์หดสั้นลงช้า หรือพูดอีกแง่หนึ่งก็คือทำให้เทโลเมอเรสทำงานได้เร็วขึ้น หรือดีมากยิ่งขึ้นนะยกตัวอย่างเช่น Fish Oil วิตามินดีกลุ่มนี้นะก็พบว่ากระตุ้นให้เกิดการทำงานของเทโลเมอเรสที่ดีขึ้น และก็พบว่ามีอีก 2 ปัจจัยนะครับ ที่กระตุ้นเทโลเมอเรสได้ดีมาก จนกระทั่งไม่เพียงชะลอการหดสั้นของเทโลเมอเรสกลับทำให้เทโลเมอเรสกลับมางอกยาวขึ้นมี 2 ปัจจัยนะครับ อันนี้ทางการแพทย์ค้นพบวิธีที่ 1 การนั่งสมาธิครับ การนั่งสมาธิพบว่าจะทำให้เทโลเมอเรสเนี่ยกระตุ้นจนขนาดไม่ได้แค่ชะลอทำให้เทโลเมียร์เรางอกยาวขึ้นแปลว่าอาจจะทำให้เรา ย้อนวัยได้ อันที่2นะครับก็คือสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าสาร TA ซึ่งสารตัวนี้สกัดจากพืชตระกูลถั่วประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นพืชของทางประเทศจีนนะซึ่งเป็นสมุนไพรของทางประเทศจีน ซึ่งกลุ่มนี้นะครับมีการสกัดจากรากเขาแล้วก็พบว่ามันไปกระตุ้นให้เกิดการทำงานของเทโลเมอเรสเอนไซม์ที่ดี และทำให้เทโลเมียร์งอกยาวขึ้นครับ2ปัจจัยนี้ หวังว่าอันนี้นะฮะน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพตัวเอง ให้อ่อนเยาว์เสมอ แล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายเรานั้นแข็งแรงนะครับ แต่ว่าเรื่องของการชะลอวัยไม่ได้มีแค่เพียงเท่านี้ หมอจะพูดถึงเหตุการณ์หนึ่งนะครับ มีการศึกษาระหว่างหนู2กลุ่มที่เป็นพี่น้องกันคืออยู่ในคอกเดียวกันอายุต้องเท่ากัน ปรากฏว่ากลุ่มหนึ่งได้รับสารอาหารประเภทหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกินแบบปกติ ปรากฏพอผ่านไปนะครับ การศึกษานี้ดังมากเลยของทางเมืองนอกนะครับ พบว่าหนูกินสารอาหารกลุ่มหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ายังคงดูหนุ่มสาวอยู่ แต่หนูกลุ่มที่กินอาหารตามปกติของเขาเนี่ยที่ไม่มีสารอาหารตัวนี้ แก่เหี่ยวไปเลยในเมื่อเวลาที่ผ่านไป อยากทราบใช่ไหมครับว่าอาหารนั้นคืออะไร เดี๋ยวลองติดตามต่อสำหรับ Beauty Talk Channel นะครับในคราวหน้านะครับ แล้วก็ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ กับ Beauty Talk Channel by หมอรัศภูมิ แพทย์เฉพาะทางผิวหนังครับ